Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับอ่าบันจาหุยเทมเบเลสอ่า twenty-seven late November late two thousand twenty-five The Java Lesmer into La Leisure L into Extension Activity La Shengmen into L U เอ่อ The Race Sorry อ่า after หุยเทมเบ Trust all about event into L Event เอ่อ L U into the late เอ่อ YouTube less YouTuber เอ่อ Her away to the to see our new presenter สวัสดีครับเอ่อบ้านจั่วเอ่ออาจารย์มา teerapun thongsakul พิสเดย์กอฟเอ่อ thirty-eight and to all about YouTuber channel teerapun thongsakul เอ่อ late sixteen late seventeen late eighteen late nineteen เอ่อ late twenty late November late twenty twenty-five The company into law into create motion into เอ่อ Notion into day สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอันเอ่อเลดอินสตูเมนต์เลดเอ่อพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามพระอารามหลวงเวียงเหนือซับดิสโตเมืองดิสโตทูลำปาง province From and activity to the affection to permanent to uh, at the medical information line From and activity to the uh, I like always successful. Uh, Silicon for the more to uploading video clip about as on to next L homeless to S L to YouTube channel teerapun thongsakul ซิลคอนซานโนวัลซัมบิทูเนสเตวีจาโปเกมอาจารย์มา teerapun thongsakul บ้านจั่วสวัสดีครับ
มา เอ ขอได้รับเกียรติจากท่านผู้มีรายนามดังต่อไปนี้ เข้าถวายจตุปัจจัยพระพิธีธรรม พระสงฆ์รูปที่หนึ่ง เรียนเชิญท่านนายแพทย์ปิดทองบรรจบ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสริมงาม ตัวแทนชมรมผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนจังหวัดลำปาง รูปที่สองเรียนเชิญท่านพงษ์พัฒน์ไทยดิรก หัวหน้าศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ หนึ่งจุดสอง ลำปาง รูปที่สามเรียนเชิญท่านนรานันท์ธาราวันรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งลำปาง รูปที่สี่เรียนเชิญท่านสอนศิลป์มังกรแก้วสาธารณสุขอำเภอเถินประธานชมรมสาธารณสุขแห่งประเทศไทยจังหวัดลำปางเรียนเชิญครับ เข้าเลยพร้อมกันนะครับ กราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระวิสุทธิธรรมาภิราช รองเจ้าคณะจังหวัดลำปางเจ้าวาดวัดต้นธงชัยทอดพระไตรบังสุกุลอุทิศถวายพระราชกุศลกราบอาราธนาครับ เรียนเชิญท่านวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ทอดผ้าไตรบังสกุลอุทิศถวายพระกุศลเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านผู้มีรายนามดังต่อไปนี้ ได้ทอดผ้าไตรบังสกุลอุทิศถวายพระกุศลโดยมารับผ้าไตรจากเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติ รูปที่หนึ่งเรียนเชิญท่านนายแพทย์ทวีรัตน์ศรีกุลวงศ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปาง รูปที่สองเรียนเชิญท่านนายแพทย์วรเชษฐ์เตชรักษ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปาง รูปที่สามเรียนเชิญท่านนายแพทย์กสินเขียวปิงนายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกันรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปาง รูปที่สี่เรียนเชิญท่านแพทย์หญิง วชิราภรณ์ อรุโนทองรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลลำปางเรียนเชิญครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที พายุโก ภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที พายุโก ภวะสัพพิ ติโย วิวัช วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีพายุโกภวะอภิวาทนาสิ